แล้วรูปสวยๆหนึ่งที
ฮ่าฮ่าหน่อยฮ่าฮ่าหน่อย
ไงวะ
กินเฮียอะไรไม่มีรสชาติ
มึงเอาปากจ่อไปนะ
เฮ้ยมึงไปทำไปทำ part ห้าเลยถ่ายรูปมาเยอะๆทำ
กินเฮียอะไรไม่มีรสชาติกูถ่ายวิดีโออยู่อย่างคนส้นตีน
เอ้ยมามามารูปนี้ มามามา
อร่อยไหม
ไอ้นี่มันอร่อยยังไงวะ ไม่ตอบหล่นด้วย
ทำไมถึงลำวีโดไม่ใช่แล้วคนละเรื่องเลย
เล่นฟุตบอลเนี่ย เราขโมยแล้วขโมย กินดิดมดมดมเหม็นนะ
อร่อย ไม่ เฮ้ยน้ำมะเขือเทศด้วย
เอ้ยน้ำผสมเฮียอะไรมาเนี่ย
มามีน้ำอะไรน้ำอะไร
มึงทำเฮียอะไรพี่เล่นอีกแล้ว
โอ้ย บน
ทำเฮียอะไรพี่เล่นมาละ
อ่าทำไมเมื่อกี้
มาเล่นบอลยิงฉุบกัน
พูด
เอาเหรอ
เฮ้ยพูดตอนแล้ว
มันเล่นเปล่ายังจบบ้าเปล่า
เออ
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 ไม่ได้รัก
ไม่ใช่ก็ทำตามไงทำตามสิ่งที่มันพูดอะ แต่ว่ามอง อาจจะจริงก็ได้
อร่อยไหมครับ
มองมอง
อร่อยเปล่า
ยังละล่ะ
กูถามว่าอร่อยไหม
อย่านะไม่หานะ
เหี้ยเนี่ยคิดยังไงแดกน้ำแข็งเปล่าครับ
แม่งอร่อยว่ะ
อีกรอบ
อร่อย
จริงเหรอครับน้ำแข็งเปล่าเนี่ย
สุดยอดไปเลยฮะ
ดูครับน้ำแข็งเปล่าอร่อยได้ยังไง
มึงถ่ายอะไรกันแน่เนี่ยบุญแม่งจืดได้ใจกู
น้ำสกัดจากรวงข้าวเข้มข้นหนึ่งเกิบนะครับ
กินครับ
อร่อยจัง
อร่อยไหมครับ
รสชาติเหมือนขี้เบอร์
<laughs> การโฆษณาไก่ไม่มีกระดูก อร่อยไหมครับกินน่ะ พูดดังๆพูดดังๆดัง
อร่อย
ๆอร่อยแค่ไหนครับ
อร่อยสุดๆจริงครับ
จริงเหรอครับ จะอ้วกแล้วไหมครับ
ชิ้นหนึ่งครับครับ
ไอ้เหี้ยนี่หน้าด้านขอครับ
ขอบใจครับอร่อยมากเลยครับยังไม่ทันกินเลย
อร่อยเลย
เดี๋ยวข้างหลัง
เสียใจไหมครับโดนแย่ง ไอ้เหี้ยนี่จะอ้วกแล้วครับ อร่อยครับอร่อย
โรงเรียนอร่อย
ลองลองน้องกินดูนะครับ
ลองกินนะครับ เราให้ทุกคนในโรงเรียนสามารถลงมือได้ครับ
เหี้ยอะไร
เฮ้ย บางคนคิดว่ามันจะอร่อยเหรอ ไม่ต้องห่วงครับโรงเรียนเรา นะ
มีน้ำให้
มีน้ำให้
มีห้องพยาบาลเรียบร้อย
เอากินกินกิน
ส่วนประกอบนะครับมี ขนมปัง ไส้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ทำไมไม่กินกันอ่ะ
จบไอติมแบบโหดครับ อร่อยมากเลียบแบบเออโดนสายน้ำแข็งมาแล้ว ไอ้ควายโดนกูหลอก อวดตะกล้องไอ้ควาย เออ